สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคน วันนี้เราก็มาเดินตลาดกันนะคะ ตลาด อ่า เราจะมาซื้อของ
สวัสดีท่านผู้ชม
ยังไม่ได้เปิด อยู่ในยังไม่เปิดกล้องหลังเลย
ไม่เดือน
แล้วก็จะเปิดกล้องหลัง ตอนนี้คือเรามาเดินตลาดหาดทรายกันค่ะ
ตลอดรายเดือนเลยนะ
ใช่
หาคน
ข่าวดี
อันนี้
เธอจะมาตัวฉันนะ
ฉันไม่โกหกเธอหรอก
สวัสดีทุกคนค่ะ
ใส่โทรมา
เดินตลาดยามเช้านะคะ
ไม่รู้
วันนี้มาแต่เช้าเลย
อืม ยังไงเอาโลด
วันนี้ก็สิซื้อเนื้อไปเฮ็ดจุ่มพี่น้องจ๋า
นี่ เออแบบเน่าๆนะเป็นก้อนค้า
อืม
ไม่พอ
ก้อนเนื้อก้อน
อือ เนื้อสด
อันนี้เนื้อ
มาก
เนื้องัวแม่นบ่
คือ
แม่นแล้วจ้า
ข่าวว่าเธอ
ค่านางนะพันนี้ ไอ้ถุงไม่ได้ถุง
เนี่ยแดงๆได้ใส่
เออเอออยู่รุ่นน่ะเป็นก้อนเป็นขาได้ใส่ถุงนี่เลยก็ได้ นะคะ
อื
นะ
ม
หนึ่งมันเธอให้หนึ่ง
เนื้อสดมาก
หนึ่งหนึ่งหนึ่งชั้นบตัวดอกตัวนี้มีแต่ตัวใหม่
นี่อัน
แรงๆมากคุณแหละมันจังเก่า
นี่อันนี้ก้อนมันนี่เนื้อก้อนมัน
ปลาตัวที่เอาหลายคนนี้
เอาไปโลดกินบ่เบิดก็ไปแจกชาวบ้านเขา อุ้ยตับมันนี่ก็
ใช่ค่ะคุณอาว
เอาเลยราคาเดียวกัน
แม่นบ่
งามเพิ่นตัวนั้นน่ะ ตัวเราบอกอย่างงามมันสิ้นมันแน่น
เออเอาเนื้อก้อน
มันประมาณห้าโลหกโลเลยเธอ
เอาเลยนะ
อะไรโลก็ไปเอาเอาเมื่อโลด
อันนี้ก็เอาเนาะ
แล้วเราก็เอาสิ
บ่อันนี้
อืมอันนี้บ่เอาเนี่ย
อันนี้เด้ ย่อ
เนาะเขาเจ้าบ่ได้ลวก
หน่อยมันคือดำปื้อๆเธอ
บ่ปกติมันก็ดำเข้ามาอยู่แล้วนอกจากเขาลวก
มันเป็นยองัวเผามันก็เลยอะนะ
มันจะสีขาว
เลยหลอกแบบสั้น
อันนี้มันเนื้อ
แล้วก็จะชั่งน้ำหนักดูนะคะว่ากี่โล
หาโลสองขีดจ้า
หมู
อันนี้เป็นเนื้อบ่นี่นะ เนื้อหรือหมู
อันนี้ มันมีหมูกับมีอันนะได้เป็นสิเอาเนื้อของงัวบ่ฉันสิเลือกให้ ตัวนี้ของงัวปอดใส่เอ็นอิหยังของงัวเบิด เบิ่งสิเลือกของหมูออกให้ก่อน
เออเออบ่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 
อืม ตัวนี้งัวนี่
ไม่เอาดอกเธอ
อันนี้เอาสำนีเนาะ
มีเพลี้ยให้อยู่
วันนี้เราจะไปเลี้ยงอ๋อ
มีมีเอาเพื่อนนี่เพื่อน
จะไปเลี้ยงคนคนงานหรือยังไง โอ้ มีก้อนเลือดด้วยนะคะ อันนี้ก็คือผัก อันนี้คือเนื้อมาเมื่อเช้านี้นะคะ
เสียสด
เพียสด
จากใส
จาก
โดยตรง
จากใส่โดยตรง
ใส่
โอ้โห
หาแสนเก้าจ้า
แบบว่า กิโลละเท่าไหร่คะ
ใส่ถุงเดียวมีคนนึง
กิโลละหนึ่งแสนครับพี่น้อง
อู้ฟ้าเพิ่นบ่ได้เอาบ่
หาแฟนซาว
อืม
ห้าแสนสาวพี่น้อง ประมาณหนึ่งพัน
ลงไป
หนึ่งพันสี่สิบบาทนะคะ อันนี้คือหนึ่งพันสี่สิบบาท โอ้โห เยอะอยู่นะ
นี่เลยจำได้
ห้าแสนนะครับพี่น้อง ตอนนี้หาแบงค์ยี่สิบ แบงค์สองหมื่น
กิโลเท่าไหร่เนื้อเนี่ย
โลละแสน
โลละแสนโลละสองร้อย
กิโลละแสน โลละสองร้อย
เออโลเก้าสิบ
แม่นละจ้า
ตอนแรกจากโลเก้าสิบบ่
แปดสิบตอนแรกมันเริ่มเคี้ยวเลย
เอออันนี้เขาเอามือหนึงนะนะขายโลละแสนแสนเก้า
มื้อหนึ่งก็โลละแสน
ตอนแรกมาแล้วแปดสิบ
ตอนแรกอะเหลือแปดสิบ
มันใกล้แล้ว
เดิก ๆ มาแฮ่งกะเต็กเหลือห้าสิบเนาะ
น่าขายถึงเวลาเนี่ย
โอเคค่ะ
ใจขอบใจ
แล้วก็จะเดินต่อนะคะ โอ้ สดมากนะเนื้อ เพิ่งมาเนาะ เพิ่งมาจากตลาด ทั้งหมูทั้งวัวทั้งอะไร ตลาดก็น่าเที่ยวอยู่นะ น่าเดินพี่น้อง โซนขายปูขายปลา นี่คือ อ้าว จะเดินไปไหน พี่น้องหลายหลายเด้อพี่น้องเอ้ยมาตลาดยามแต่ละทีนี่ ถามตลอดเวลา
ฮะ บอเห็ดไปโลดเองเอาเองดอก
มาซื้อผักค่ะ
เอา
ผักอิหยังวะบัดนี้ ไปดูใกล้ๆกันพี่น้อง
อันนี้เป็นอย่าง จากเป็น
สิบพัน
ผักกาดขาว
ผักขะเมกนี่ขายจังไดนี่
เออผักคะเมกก็มี
เออหัวละพันก็เอาไปหนึ่ง
กำละพันกีบ
อันนั้นคือผักหอมเสริม
จะพาขาแดง
แม่นบ่
อันนี้บอ
ผักหยัง
อัน โหระพา
โหระพา
อันนี้สลับสี
เออมีผ้าคำเด็กนะบอ
แม่นมีค่ะคุณอาว
ฮะ เนาะ โคตรโค ขายของกับบอกคอยดีแบบ เอาแต่ลูกดี
วันนี้โดนแสงนะพี่น้อง
อืม
คือแบบว่าบ่ค่อยมีเวลาลงมาตลาดเท่าใดหั้นนะ อืม
มึงดูมาอีกที่นำแม่ค้ามันชอบใหญ่
พ่อเธอก็ได้
มาเถอะหนายังได้อยู่ สี่ ผู้ที่สี่ เห็นดู
ป๊าดโต ซุมเจ้าปั๊มกันแนวใดบ่คือได้ดีแท้หึ บอกวิธีแหน่ดู อันนี้แม่นบ่ อืม โอ้
อันนี้ผู้ที่สาม คุณรอไปหอดฝุ่น
มาอีกทีเหลือยังคนเดียว
อืม
บ่มียังขายแล้ว
ไม่ได้ขายแล้วเวิร์ดถึกแล้ว
โควิดเข้าก็แบบว่ายังไงเนาะ
เรื่อง โลโลหนึ่ง
แต่โควิดเข้าแล้วมันก็ขายของยากช่วงนั้นนะพี่น้อง ก็เข้าใจนางอยู่เนาะ อันนี้คือผักกาดขาวนะคะ เราจะไปทำจุ่มกันวันนี้ จุ่มเพี้ยพี่น้อง
อืม
ก็พูดเกริ่นๆไว้แต่เมื่อวานนี้ว่าจะ ว่าวันนี้จะ อ่า เลี้ยงจุ่มนะคะ ใครมาก็กิน ใครไม่มาก็ไม่ได้กิน
อืม
พี่สุปนีนักร้องเราก็ไม่ได้มา บอกว่าไม่ได้มาวันนี้เกี่ยวข้าว ฉันโทรมาบอกแต่เช้าแล้ว ตอนแรกคือให้นางมาขนข้าวช่วยใช่ไหม แล้วนางไม่ว่างก็คืออดเลย เสียดายอ่ะ
มันมาให้โชคแล้วนี่นะเรียกได้นี่
อันฝักบัวก็งามอีหลี ผักก็มีแต่อันงามๆนะคะ ลูกสาวนาง หนึ่ง สอง สาม
ผงขมิ้นใช่ไหม
ใช่อิหยังเนี่ยอีก วางขายตัวนี้พี่น้อง
อ่า แกงเขียวหวานเลย
อันนี้คืออะไร โอ้โห ไม่ได้แล้วล่ะคุณอาว่า อืม ผู้ชายค่ะ
อืม แล้วขอไปกินอัน ไปปิ้งแล้วก็ ห่อพัก ตกเจียวเพียแซ่บแล้ว
แบบว่าพอชำระนิดนึงใช่ไหม คุณอากินแบบมื้อนั่นก็แซ่บอยู่ได้
อืม
กินแบบมื้อนั่นนี่
มากก็นำมาค่อยโลกมาดีหึ เอา
กินแบบจุ่มวันก่อนไงพี่น้อง จุ่มแบบ แบบว่าสุกๆดิบๆนิดนึง เพราะว่าวันนั้นก็ไม่ใช่เนื้อสดเนี่ย เนื้อสดด้วย วันนี้ก็ซื้อของไป โอ้โห หมู เอ่อ เนื้อวัวกิโลละหนึ่งแสนหรือกิโลละสองร้อย แพงไหมคะ
มันเลือกบ่ถือแล้วมันลายเกินนะ
อืม เอาคือแนมเบิ่งคัก
โอ้เดี๋ยวเขากล้อง
ผู้บ่าวแนม เจ้าคือแนมเบิ่งคักแท้เบาะ
ฮะ
เจ้าคือแนมเบิ่งคักแท้
เอาแน่มันคนงามเนาะ
โอ้ยตายตายตาย
บ่งามมาแนมดอก นี่ไอ้
ฮะ
ว่ามันสิได้ผัวตอนนี้แหละ
เออสงสัยสิได้ผัวกลางตลาดนี่แหละค่ะมื้อนี้ก็ได้อืม
อืม
เอ้าไปแล้วยอดแล้วก็ไปไม่เฮ็ดได้ไม่เฮ็ดอกไม่เฮ็ดได้อกหักแล้วก็จากไปเนาะเออเจ้านี่ใจแม่ใจดำแท้เด้เออ คืออะไรอ่ะ ไม่เอาอะ มีกระเทียมผักหอมผักกาดอันนี้คือ โหระพาแล้วก็ผักนางเลิศนะคะ
อะไร
คิดตังค่ะ แม่ค้าคือจ่ออีแล้ว
นี่ก็สักเอ็นใช่ไหมแต่ หกอันเก้าสิบอันสี่
อืม
อืม
นั่นแหละ ทุนหายกำไรโหด ทุนละทุนหายกำไรโหดเฮาอีหยังสิเอามาสู้
เมื่อก่อนนางจะวางของขายเต็มแถวนี้ ตอนนี้คืออยู่จุดนี้จุดเดียว
นะ แลนเขาเก็บนี่เก็บเขตได้นี่ อันนี้เอิ้นว่าต้องหา อ้าว
อืม
ก็คือบนโยกทั้งฝั่งให้โลด ก็เหล็กฟ้า
เก้าสิบพัน ตลาดก็แบบน่าเดินอยู่นะยามเช้าเนาะปกติไม่ค่อยมาเช้าแบบนี้หรอก นานๆมาที แล้วก็ส่วนมากเราก็ไม่ค่อยได้มาตลาดนี้คือตลาดเราจะไปอีกตลาดหนึ่ง มันจะมีสองตลาดไงอันนี้คือตลาดใหม่เขาเรียกว่าตลาดใหม่ แล้วจะมีอีกตลาดเก่า ตลาดที่เราไปบ่อยๆนั่นแหละคือตลาดเก่า อุ้ยคุณอามีผักสลัดด้วยนะ คุณอามีผักสลัดด้วยนะ โอ้ยเจอผู้ชายอีกละหล่อมาก
ของเราเหรอวะ ไม่ขนมขิงเหรอ ขิง
สี่สิบก็ได้ค่ะว่าซั่น อันนี้คือ ป๊าดขายเป็นหมื่นจั่งซี้เลยติ
ว่าให้มัน
เขาเรียกหมื่นสิบสองกิโลอันนี้คือสองเสียเดือน ยังไงอ่ะ
อันนี้ก็เท่าไหร่ไม่ยาย
ปีละสิบพัน
สิบพันสิบพันก็คือซาวบาทนะพี่น้อง
แม่นค่ะ
ว่าว่าเงินกีบมันคือเป็นอันนี้ แพง
นี่นี่งามงาม งาม
อันเป็นหน่วยใหญ่อย่างสิขายยังไง
กิโลละสิบสิบเป็นกิโลหน่วยหนึ่งนะมันมีอยู่สิบสองโล
แสนซาว
อืมกิโลสิบสิบสองโลก็เป็นแสนเก้าแสนหนึ่งก็ได้ ปาดเอา
ไปปะ
นี่แหละ
ตัวมันซุกอยู่ไง
โอ้ย
อืม
นี่นี่นี่ตัวนี้อันนั้นตัวนี้บดแตกตัวนั้นมันบดแตกก็คือทำไมตัวนั้นฮักติดตัวนี้ตัวนี้
มันสุกว่ะ
ซุกซุกผักอะไรนี่งามงามติดเอาเป็นกิโล
กิโลละ จากหน่วยจากอาจจะจากโลละสิบบ่
ติดเบิ่งเนาะ บอ อยากได้ก็สิบโลตัวนี้นะบ่ฮอดดอกซาวเบิ่งเบิ่งติดเบิ่ง
อืม อันนี้คือขนุนนะคะ นางก็ขายมีปลาย่าง
เดี๋ยวติดตาม
โอ้ย คือปลาดุกนั่นเองนะคะคุณอาว
ปลาดุกย่างปลาดุกหน้าอะไรนี่นะ
ใช่
อืมจะเป็นตาแซ่บอยู่มัดอะไร
ใช่ เดี๋ยว
มัดละสิบบ่
มาละสิบหรือเปล่า
เราอย่างละสิบเนี่ย
ก็ด้วยก็สิบนะคะ
สิบเอ็ดโล มันแสนหนึ่ง ถ้าเป็นปาดนั้นได้สิบสองเตียงเลย ทุกขักอะไรนี่งามๆเลย
อืม
เออเจ้าเจ้าป่านเจ้าคิดตามนั่นบ่
ก็บริคิดเพราะนั้นมันหน่วยใหญ่หน่วยใหญ่มันมันมีสิบสองเตียงมีซ้ำเลยนะ เออนี่ได้มีเห็นสิบสองเตียง
แสนหนึ่ง
เอออันนั้นแสนหนึ่งอันนั้น
ปลาโตพี่น้อยในอุบากใหญ่แล้วปะทีนี้
เอาอยู่บ่เอา
โอ้ย
เอาเป็นหน่วยนี่แหละ
ได้ของแล้วบัดนี้
ขายยังไงล่ะแม่แม่ใหญ่
ตอนนั้นนะสิบห้าพัน
อืม สิบห้าพัน ตัวละห้าพันเลยเหรอ
โอ้สุกผักอันนี้ได้ตรงนี้ได้ มันสุกผัก
แม่ปลาสาย
มาให้กระเทยแบก
ปลา
ให้กระเทยแบกขนุนนะทีนี้พี่น้องเอ้ย
อ๋อ ปลาเด็กโตไม่
กระเทยแบกขนุนแล้ว
ที่เอาไว้ปิ้งเนี่ย
ตัวต้นนี้ปลาสมนี่นะ
โอ้ลืมดูสิ
ปลากระบวยตัวนี้เป็นปลาสมนี่ตัวนี้เป็นปลาแดก
ที่เราปิ้งมื้อนั้นน่ะแซ่บเดี๋ยวซื้อมามื้อนั้นน่ะ
อืม
ปลาสม
ใจขอบใจ
ปลาดุกแห้งนี่เป็นตาแซ่บ
ไปแล้วคุณอาละ
แทบมาแล้วอันนั้นนะสิบห้าพัน
ปลาตัวหิว
ไม่ใช่เอาไปแล้วบ่บอกมีนะ
ไปแล้วไปแล้วขอบใจ
เอาไปแล้วพุ่น มาหนูหิวไหม
คนหิวแล้วนะ
อ่ะ
โอ้ยบัวขาดกระโดดมันนี่นะ
ตอนนี้คือออกมารอคุณอาอยู่หน้าตลาดนะคะ ตลาดก็คือกว้างอยู่นะ น่าเดินอยู่บรรยากาศด้านในนะคะ มาแล้วค่ะ เราก็จะกลับแล้วได้อะไรบ้าง คุณอาซื้ออะไรเยอะแยะ
ได้
อ่านายจะไปตีกับเด็กๆใช่ไหม อายไปตีกับเด็กๆใช่ไหม อืม โอเคพี่น้องกะสิเดินทางกลับแล้วพี่น้องจะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ด้วยค่ะ